เล่นสั้นมาครับทีมเอต่อบอลมาครับ แทงลุดแม่อย่างติดไม่ทะลุเอาแล้วครับได้โตบานแห่ยกลูกนี้แม่ก็แรงไปครับคุณตั้มไม่ทันครับ
รับรับบอลด้วยรับบอลด้วย เอกเอก สวยไปไป
ย้อนไปข้างในครับแม่แรงไปลูกนี้ ติดบ้านแหครับ ออกมาด้านขวาแต่ยังได้อยู่ที่บอลครับดึง ไปทางขวา มาตรงกลางไก่แหม่ลูกนี้จับบอลกระเด้งไปนิดนึงครับ โอ้ลูกนี้ฝาวครับฝาวจังหวะที่สองครับไป เกี่ยว เล่นมาครับ ที เอ็น เอ ย้อนกลับมา
หลอกหลอก
มาตรงกลางเกี่ยวบอลแหมไปยาวไปครับ
สวยพี่สวย ไอ้จ้องมาจ้องมากลางจ้องมากลางเฮ้ย จ้องมา
ยาวมาครับ ที เอ็น เอ ยังเก็บบอลได้ตรงกลางแล้วจะแทงให้ใครครับมอง ยกมาแม่ก็ไม่รู้กันครับ ยกมาครับจะต่อ หลุดไหมมาที่ครูตั้ม <laughs> เล่น มีผู้เล่นเจ็บครับ จบจากคู่นี้ก็จะเป็น คู่ชิงที่สามนะครับก็ เตรียมตัวนะครับ ในรุ่นสิบปี ระหว่างอยุธยาคาเดมี่กับ วี วี จูเนียร์นะครับก็เตรียมตัวนะครับจบจากคู่นี้นะครับคู่ วี ไอ พี
สวย เข้าลอย
ยกลูกนี้ก็ทันไม่ทันครับทันไม่ทันไม่ทันแล้ว แหมลูกนี้แรงไปครับ
บีบบีบบีบสูงเลย